คลิปนี้มาฟังบทสรุปของรองเท้าวิ่ง super shoes ที่แหวกกระแสในชั่วโมงนี้กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Full Review นะครับ เรียกว่า Full Review แล้วกัน EP 2 ลองวิ่งนะครับของ Nike Vaporfly Next% 4 คู่นี้นั่นเองนะครับ ก็ผมได้มีโอกาสเอาไปลงนะครับ เอาไปลงวิ่งรายการล่าสุดนะครับ ก็คืองานเดินวิ่งศิริราชนะครับ เดินวิ่งศิริราชระยะ 11 กิโลนะครับ ก็ได้ลองในทุกๆย่านความเร็ว ลองใช้แบบจริงจังนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาเล่าให้ฟังได้แล้วนะครับว่า feeling เป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง คู่นี้เหมาะกับใคร ไม่เหมาะกับใครบ้างนะครับ แล้วก็ชอบไม่ชอบอะไรก็เดี๋ยวรับชมได้จากคลิปนี้เลยนะครับ เอาเรื่องความรู้สึกก่อนนะครับ ความรู้สึกกับเจ้า Vaporfly Next% 4 อันดับแรกเลยนะครับ ในเรื่องของความมั่นคง ความมั่นคงเนี่ยเซอร์ไพรส์เลย ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นคลิปลองวิ่งครั้งแรกเนี่ย ผมก็บอกไปแล้วนะครับในเรื่องของความมั่นคง แต่การที่ลงสนามจริงๆ อยู่ในสนามจริงๆ ในสภาพ route ของศิริราชเนี่ย อย่างที่ใครเคยไปวิ่งนะครับ ก็จะรู้แหละ ออกจากศิริราชก็จะขึ้นเนินยาวเลยนะครับ แล้วก็สารพัดเนินอ่ะ เนินแล้วเนินอีกนะครับ ขึ้นสะพานพระราม 8 ลงสะพานพระราม 8 ขึ้นกลับอีก ลงอีกลงเนินขึ้นเนินอยู่งั้นน่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายๆ สภาพเหตุการณ์นะครับ แต่ความมั่นคงคู่นี้บอกเลยว่า สูงมาก สำหรับคนเท้าล้มอย่างผมด้วยนะ คือที่บอกว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าถ้าใครดูในช่วงกลางเท้าเนี่ย บริเวณกลางเท้าเนี่ยมันแคบมากแล้วก็เว้ามากนะครับ แต่เวลายืนเดินนะครับ ใส่เดินเนี่ยมันลงเท้าได้แบบนิ่งมั่นคงนะครับ ก็คืออาจจะด้วยตัวแผ่น flyplate ที่มันมาช่วยค้ำนะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องดีไซน์ด้วยนะครับ แล้วก็ในโฟม Zoom X โฟมในโฟม Zoom X ของตัว Next 4 เนี่ย มันจะค่อนข้างนุ่มแล้วก็ไม่ได้ยวบยาบนะครับ ไม่ได้ยวบยาบเพราะฉะนั้นเวลาเดินหรือว่าวิ่งช้าๆเนี่ยบอกเลยว่าคู่นี้มั่นคง คนเท้าล้มแบบผมก็เรียกได้ว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีการบิดไปบิดมาหรือว่ายวบยาบแต่อย่างใดเลย ความมั่นคงค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ feeling การวิ่งเวลาวิ่งช้าๆเนี่ย มันดีอย่างหนึ่งตรงที่มันมีน้ำหนักเบาครับ ใน route ศิริราชเนี่ยบอกเลยว่าวันนั้นเป็นวันที่อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แบบ เดินสลับวิ่งเยอะครับ เดินช้าบ้างวิ่ง jog ช้าๆบ้างนะครับ วิ่งทำความเร็วบ้างเวลาแบบเฮ้ยแรงเริ่มมีก็วิ่งเร็วด้วยอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเวลาวิ่งช้าเนี่ยบอกเลยว่า feel ดีตรงที่เรื่องน้ำหนักเบาครับ เวลาวิ่งช้าๆในย่านความเร็วแบบ pace 6 pace 7แล้วกันอ่ะ pace 7แล้วกัน pace 7 pace 8ด้วยอ่ะตัวนี้มันได้เรื่องความมั่นคง แล้วก็ได้เรื่องความเบาครับ รวมไปถึงในช่วงบริเวณส้นนะครับ มันจะมีความนุ่ม นุ่มกำลังดี ไม่ได้นุ่มแบบสบาย ไม่ได้นุ่มยวบยาบนะครับ มันเป็น feel แบบนุ่มแน่น เป็น Zoom X ที่ ค่อนข้างนุ่มแน่นนะครับคือเรากดดูก็จะรู้สึกแหละว่ามันนุ่มนะแต่เวลาใส่เดินจริงๆเนี่ยมันเป็นความนุ่มกำลังดีเพราะนั้นเวลาวิ่งช้าๆวิ่ง pace 7 pace 8เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเบาสบายแล้วก็นุ่ม support เท้าได้เป็นอย่างดีเลยนะครับทีนี้พอเร่งความเร็วขึ้นมาเป็น pace 5 pace 6สมมุตินะครับในย่าน pace 5 pace 6หรือแม้กระทั่งใครได้ดูคลิปงานศิริราชเนี่ยผมแบบ ไปสายพอไปสายก็ต้องวิ่งแบบวิ่งเพื่อจะให้ทันแบบปิด block start นะครับเหลืออีก1นาทีนะช่วงนั้นผมว่าผมมีวิ่ง pace 3 pace 4อ่ะ ช่วงนั้นบอกเลยว่ามันสนุกครับเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่วิ่งสนุกเลยนะครับกดไปกดไปนะครับคือเบาด้วยแล้วก็พอวิ่งเร็วเนี่ยเรามีการกดเท้าแล้วยกเท้าเร็วนะครับมันจะตัวแผ่น สังเกตว่าตัวแผ่นมันอยู่ใกล้พื้น เนาะมันดีไซน์แผ่นใกล้พื้นนะครับเพราะฉะนั้นพอเราตกปุ๊บเนี่ยไปเจอความแข็งนะครับมันก็เลยดีดขึ้นไปเลยเป็นรองเท้าที่นุ่มเด้งดีดเลยนะครับไม่ได้นุ่มมากนะครับแต่ว่าเด้งดีดมันมากนะครับแบบวิ่งปึกปึกปึกกดปุ๊บยกเท้ามันดีดเลยกดปุ๊บยกเท้ามันดีดทันทีนะครับถ้าแผ่นมันอยู่แบบใกล้เท้าเนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนเนื้อโฟมอยู่ด้านล่างเยอะๆเนี่ยมันอาจจะมีความนุ่มเด้งแต่อันนี้ไม่ครับอันนี้กดปุ๊บดีดกดปุ๊บเด้งดีดกดปุ๊บเด้งดีดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายแบบ สับขาสายที่แบบ cadence นะครับสายปั่นรอบขาเนี่ยตัวนี้สนุกสับมันคือคำว่าสับมันเนี่ยบางรุ่นนะครับบางรุ่นเนี่ยเวลาสับมันจะแน่นๆใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยพอสับปุ๊บเนี่ยมันมีความเด้งจากโฟม Zoom X มาช่วยด้วยนะครับเพราะฉะนั้น feeling ก็เลยเป็น feeling ที่แบบ ไม่เหมือนยุคนี้นะครับในยุคนี้อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะยุคนี้รองเท้า super shoe ส่วนใหญ่ก็คือเน้นไปทางเรื่องความนุ่มเด้งหนานุ่มเด้งแต่ตัวเนี้ยความสูงของส้นเท้าก็ไม่เยอะประมาณ35ไม่ประมาณความสูง35นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเตี้ยหรือว่าต่ำกว่ารองเท้า super shoe ในตลาดทั่วไปนะครับแต่ว่ามันเน้นไปในด้านทางด้าน เด้งสับมันนะครับเพราะฉะนั้น character มันจะไม่เหมือนกับรองเท้าพิมพ์นิยมสมัยนี้แล้วกันนั่นเองเพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่วิ่งโคตรสนุกอีกคู่หนึ่งของปีนี้เลยทีเดียวครับสำหรับเจ้า Vaporfly Next% 4 มาถึงข้อที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจกับเจ้าตัว Nike Vaporfly Next% 4 นะครับอันดับแรกไม่พูดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ สวยครับ อยากให้ดูนานกว่านี้นะสวยโดยเฉพาะสี prototype นะครับสี prototype เนี่ยถือว่าเป็นดวงจะเรียกว่าเป็นดวงดีว่าดวงเสียตังค์คือตอนนั้น Nike มันมีให้ทาง IM 247นะครับเขา ให้ลงทะเบียนนะครับคอมเมนต์รูปอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อได้สิทธิ์ซื้อนะครับแล้วก็โชคดีได้ชื่อนี้มานะครับได้ชื่อผมมาก็ได้ซื้อมานะครับราคา 8,500 ก็สีนี้สวย เป็นรองเท้า Nike ที่ได้สี prototype เป็นคู่แรกในชีวิตด้วยนะครับ ก็คือสี prototype ก็คือสีเอกลักษณ์ของเขาอะครับ สีออกจะเป็นตัวหลักๆ ก็จะเป็นสีขาวแบบงาช้างเนาะนวลๆตัว swoosh ใหญ่ๆ สีแดงสีดำโอ้แล้วก็มีลายเส้นสีส้มนะครับ นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของสี prototype เพราะฉะนั้นสวยคำว่าสวยนอกจากสีแล้วเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวรูปแบบรูปทรงด้วยนะครับ การออกแบบด้วย เมื่อเทียบกับ Next 3เนี่ย Next 3 ผมว่าดูแบบแปลกๆเนาะในมุมผมผมว่า Next 3 ดูแปลกๆ Next 1 Next 2 ก็ไปในทางเดียวกันที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ มา Next 4 เนี่ย มันดูแบบ ดูได้ 2 อารมณ์อะครับ ก็คือทั้งอารมณ์แบบย้อนยุคเนาะ traditional ด้วย แล้วก็มีความสปอร์ตนะครับ ความทันสมัยล้ำสมัยอยู่ด้วย คือลงตัวได้ครับเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง Alphafly 3 มาด้วยเนาะรูปทรงตรงนี้ที่ยื่นออกมาเป็นรูปทรงถ้วยต่างๆ สวยเลย ดีไซน์สวยสีสวยนะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องสวยนะครับ อันดับต่อมาก็คือเรื่องการระบายอากาศครับ เนื่องจาก upper ลักษณะเนี่ยจะเป็นตัวผ้าตะข่ายที่แบบโปร่งมากเนาะโปร่งแล้วก็ถ้าเราพูดถึงเฉพาะ upper นะ เน้นเฉพาะ upper นะ มันเป็น upper ที่ มีความทนทานนะครับ ผมดูแล้ววัสดุดี มีความหนานะครับ เป็นการเย็บรายละเอียดทีๆนะครับ ก็คือดูมีความทนทานที่สำคัญคือมันโปร่งแสงมากนะครับ เพราะฉะนั้นการระบายอากาศในวันนั้นที่ผมเอาไปลองวิ่งนะครับ ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะใส่เดินใส่อะไรอีกเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ร้อนไม่อบอ้าวไม่สะสมความร้อนในเท้าแต่อย่างใดนะครับ พื้นรองเท้าอะไรต่างๆ ก็ไม่ร้อนเลย เพราะฉะนั้นการระบายอากาศสุดยอดแล้วก็ upper ดี upper ดูทนทานดีนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือเรื่อง fitting ครับ fitting เนี่ยผมเป็นคนที่หน้าเท้าค่อนข้างกว้างแต่ไม่ถึง 2E นะครับ คู่นี้ใส่ตรงไซส์ใส่เข้าไปครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกเอ๊ะๆหน่อย ว่าแบบเฮ้ยแคบไปหรือเปล่าวะมันบีบเท้าหรือเปล่าวะแต่พอใส่จริงๆเนี่ยมันเป็นความพอดีที่พอดีเลย พอดีที่พอดีจริงๆนะครับหน้าเท้าอาจจะเหลือสั้นกว่าปกตินิดหนึ่งแต่ผมใส่วิ่งแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาใส่วิ่ง 11 กิโลแล้วคิดว่าด้วย feeling แบบเนี้ยผมวิ่งถึง half ถึง 21 ก็วิ่งได้นะครับอันนี้เอาเรื่องไซส์ก่อนนะ คิดว่าวิ่งได้นะครับ คือมันเป็น fitting ที่พอดีอ่ะ fitting บางอย่างบางคู่ก็จะรู้สึกว่าใส่สบาย บางคู่จะรู้สึกว่าแน่นเกินไปคับเกินไป บางคู่รู้สึกว่าหลังเท้าอึดอัด บางคู่รู้สึกว่าเพดานเท้าต่ำบางคู่รู้สึกว่าหน้าชน แต่คู่นี้เป็น fitting ที่พอดี คือต้องบอกก่อนรูปเท้าแต่ละคนความยาวลักษณะหลังเท้าความกว้างอะไรอาจจะแตกต่างกัน แต่สำหรับผมเนี่ย Nike Vaporfly Next Percent 4เนี่ยเป็นความพอดีจริงๆอ่ะพอดีแบบโคตรพอดีเลย ใส่แล้ววิ่งสบายวิ่งพอดีเหมือนรองเท้ามันเป็นชิ้นเดียวกับเท้าเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมชอบมากๆเรื่อง fitting นั่นเองนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือเรื่องน้ำหนักครับ คู่นี้ชั่งอีกที จำไม่ได้แต่เบามาก เบาที่สุดเท่าที่เคยลองมาด้วยนะครับ ไซส์ 9 US 27 เซนนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 165 กรัมครับ 9 US 165 กรัม เบาที่สุดที่ผมเคยรีวิวหรือว่าทดลองใช้มาเลยนะ เพราะฉะนั้นข้อดีของน้ำหนักเบามันก็ไม่เป็นภาระขาครับ วันที่ไปลงงานเนี่ยมันหมดร้อนแล้วก็ไม่ไหวซ้อมไม่ค่อยถึงด้วยนะครับ แต่ถ้ารองเท้ามันหนักๆกว่านี้ผมว่ามันจะรู้สึกว่าล้ากว่านี้ แต่คู่นี้ไม่มีปัญหาเลย รองเท้าไม่เป็นภาระแต่อย่างใดเพราะมันเบามากอ่ะ165 กรัมครับ เบาสุดๆในไซส์ 9 คือเบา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 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีของรองเท้าน้ำหนักเบาแน่นอนครับ ไม่เป็นภาระขา ข้อดีข้อต่อไปของน้ำหนักเบาก็คือการยกเท้าการสับเท้ามันทำได้ง่าย ก็ไปถึงข้อที่ชอบข้อต่อไปด้วยนะครับ ก็คือเรื่องการสับเท้านี่แหละ การสับเท้าเนี่ยถ้าคุณแบบ วันนั้นผมเล่าให้ฟังของผมแล้วกัน ผมตั้ง metronome ใน Garmin ด้วยนะครับ ก็คือตั้งไว้ 180 ปกติผมวิ่งเนี่ยเป็นคนรอบขาไม่สูงมากนะครับ ประมาณ 165 170 ไม่เกินนี้ ไม่เกิน 170 แต่วันนั้นอยากลองวิ่งรอบขา 180 ครับ ผมตั้ง metronome แล้วก็วิ่งด้วยคู่เนี่ย คือน้ำหนักเบาแล้วก็อย่างที่บอกครับตัวแผ่นมันอยู่ใกล้พื้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งตาม norm อ่ะตึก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 คือแบบรอบขามันสนุกมากอ่ะ คือถ้าผมแข็งแรงกว่านี้นะกลับไปฟิตเหมือนช่วงแบบกลางๆปีที่แล้วหรือปลายปีที่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าคู่นี้นี่แบบสนุกเลยอ่ะเพราะว่าสับเท้ามันนะครับคุมรอบขาได้นิ่งมากๆนะครับคือถ้ากำลังขามีกำลังกายมีหัวใจไหวเนี่ย ผมว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบ โอ้โหพาคุณไปได้ไกลพาคุณไปได้เร็วอีกคู่หนึ่งเลยนะเพราะว่า เบาควบคุมรอบขาได้นิ่งนิ่งมากนะครับผมตั้ง180เนี่ยก็นิ่งแล้วก็จังหวะดี tempo ดีมากนะครับรวมไปถึงการสับขาเนี่ยมันสนุกนะครับสับขาสนุกคุณกดเท้ากระทืบเท้าแรงหน่อยเนี่ยถ้าเอาใหม่ถ้าไม่ได้กระทืบเท้าแรงนะครับมันก็จะเป็นสายสับๆแต่ดีดแต่ดีดแต่ดีดไปอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าออกแรงกระทืบเท้าหน่อยเนี่ย เท้าคุณก็จะกดไปกับตัวโฟม Zoom X นะครับแล้วก็กดแผ่นลงไปอีกนะครับเพราะนั้นมันจะมีทั้ง2ความรู้สึกเลยก็คือสับขามันด้วยแล้วก็มีแรงดีดเด้งด้วยนะครับเพราะนั้นคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่วิ่งมันวิ่งสนุกนะครับแล้วก็ fitting ดีชอบมากๆนั่นเองนะครับข้อต่อไปที่ชอบนะครับอันนี้เซอร์ไพรส์ คือก่อนที่จะ full review ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะต้องเอารองเท้าไปวิ่งลงงานก่อนเพื่ออะไรครับยิ่งช่วงนี้ฝนไม่ตกนึกออกไหมถนนแห้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าเวลาไปวิ่งในรายการเนี่ยมันจะเจอ station น้ำนะครับเพราะนั้นน้ำก็จะท่วมเปียกเลยตามฐานต่างๆเนี่ยคู่นี้ที่เซอร์ไพรส์คือ เกาะ ไม่รู้เป็นคนเดียวหรือเปล่านะใครใช้คู่นี้อยู่ลองมาเล่าให้ฟังนิดนึงก็ได้ครับคือ feeling เนี่ยผมไม่ได้คาดหวังเรื่องความหนึบความเกาะของรองเท้าไนกี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ Next Percent 4เนี่ยเกาะถนนจริงๆครับคือผมเอาไป test ใน station น้ำเนี่ย ทั้งเดินนะครับทั้งแบบเฮ้ยลองหวดดูเติมน้ำเสร็จลองหวดวิ่งออกไปเลยอ่ะคู่นี้ไม่ฉลับครับคืออาจจะมีอาการนิดนึงแต่นิดจริงๆคือถ้าไม่รู้สึกอ่ะเรียกได้ว่ามันเซอร์ไพรส์อย่างที่บอกครับเราด้วยความที่เราคิดว่ามันลื่นแน่ๆแต่พอไปวิ่งจริงเนี่ยมันไม่ลื่นด้วยลงน้ำไปเนี่ยมันก่อถนนออกไปได้แบบฟึบเลยคือพูดง่ายว่าดีด กดแล้วก็พุ่งไปได้เลยอะครับไม่ได้ฉลับไม่มีการสลิปใดๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้คือแบบคันเลย โทษครับขัดจังหวะนิดนึงคู่นี้คือแบบพื้นดีเกาะดีมากนะครับเกาะน้ำในทุกเขาเรียกว่าอะไรทุก สภาพพื้นถนนนะครับวันนั้นวิ่งไต่เรียกว่าดันเนินขึ้นไปนะครับก็เกาะได้ดีจิกเท้าได้ดีนะครับผ่านน้ำผ่านแอ่งน้ำก็ไม่มีการฉลับหรือว่าลื่นไถลแต่อย่างใดเลยเพราะนั้นคู่นี้ พื้นดีมากแล้วก็มั่นคงมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นข้อต่อไปก็พูดถึงเรื่องความมั่นคงแล้วกันนะครับความมั่นคงดีมาก ไม่มียวบยาบไม่มีพลิกไม่มีบิดเลยนะครับไม่มีโคลงเคลงใดๆเลยเพราะนั้นประหลาดใจด้วยนะครับในเรื่องความมั่นคงอันนี้ชอบมากจริงๆนะครับข้อต่อไปที่ชอบผมว่ามันเป็นรองเท้าที่เด้งดีนะ ก็ย้อนไปถึงเรื่องสับด้วยเนาะเด้งดีถ้าวิ่งแบบ กดลงปลายเท้าแล้วก็ออกแรงจิกเท้านิดนึงคู่นี้บอกเลยว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่เด้งดีมีอะไรบ้างล่ะโฟม ZoomX ครับผมว่าโฟม ZoomX เป็นโฟมเบอร์ต้นๆเลยที่ได้เรื่องความนุ่มเด้งนะครับบวกกับแผ่น carbon plate Flyplate แบบเต็มผืนนะครับยิ่งทำให้รองเท้าคู่นี้ ถีบส่งได้มันสุดๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการรองเท้านุ่มเด้งเบาเนี่ยคู่นี้ตอบโจทย์ที่สุด เหนื่อยแล้วว่าข้อดีชอบไปหมดเลยมันก็ต้องมีข้อที่ไม่ชอบใช่ไหมครับไปรับชมกันครับมาถึงข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตนะครับอันนี้ดอกจันไว้นิดนึงว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวซึ่งมันอาจจะไม่เกิดกับคนอื่นหรือว่าไม่รู้สึกกับคนอื่นก็ได้นะครับอันดับแรกเลยก็คือหลังจากที่ผมเอาไปวิ่งจริงจังนะครับในงานศิริราชเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีอาการแบบสถานเท้านิดนึงคล้ายๆกับที่เจอใน Metaspeed 8 Paris ครับคือไม่ได้ถึงกับปวดระบมหรือว่าแย่ขนาดนั้นนะแต่ว่ามันมีอาการแบบ ตึงๆตึงๆจมูกเท้าระบมจมูกเท้านิดนึงจะเรียกว่าระบมก็จะรู้สึกเจ็บแต่มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นคล้ายๆ 8 Paris หรือคือรู้สึก feel อย่างนั้นนะครับก็เจออันดับแรกนะครับอันดับต่อมานะครับก็คือเรื่อง สภาพมันแล้วกันครับ <laughs> ใครอาจจะคุ้นชินนะก็คือพูดง่ายๆเรื่องไอ้ความย่นตรงเนี้ย ความย่นรอบๆเนี่ยผมว่าทุกท่านน่าจะชินอยู่แล้วใส่เหยียบครั้งแรกอย่าว่าแต่ใส่เลยยังไม่ต้องใส่เนี่ยมันก็ย่นมาแล้วใช่ไหมครับแต่เนี่ยให้ดูพื้นรองเท้าเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูชัดๆอีกทีนึงแล้วกันนะครับพื้นรองเท้าเนี่ยมันไม่ได้เสียหายอะไรนะแต่ว่ามันน่าเกลียดอ่ะมันเป็นเหมือนรอยแบบทุ่งกุลาร้องไห้อ่ะคือเป็นรอยยับยับย่นย่นแล้วก็ เหมือนดินแห้งๆที่มันร้าวอ่ะนี่วิ่งไปแค่20กิโลไม่ถึงดีด้วยมั้ง 18-19 กิโลอ่ะแต่แบบสภาพมันแบบอ้ายนิดนึงเนาะสภาพมันน่าเกลียดมันไม่ได้เสียหายนะมันไม่ได้เสียหายผมต้องบอกก่อนเลยไม่ได้ฉีกขาดหรือว่า แตกปริอะไรแต่อย่างใดนะแต่ว่ามันย่นอ่ะมันย่นแล้วมันก็เป็นเหมือน เนี่ยเดี๋ยวผมแทรกภาพไปดูมันเหมือนดินแตกอ่ะคือเห็นแล้วแบบ มันรู้สึกเป็นความรู้สึกทางใจนะความรู้สึกทางใจนิดนึงนะครับแต่ขณะที่ส่วนที่เป็นยางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส้นเท้าหรือว่าหน้าเท้าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็เท่าที่ใช้มายังไม่เจอรอยปริใดๆนะนี่ก็เป็นข้อที่แบบ นิดนึงอ่ะนะแต่ว่ามันก็เป็นปกติแหละแสดงว่าคุณได้ของแท้นั่นเองนะ ข้อต่อไปนะครับที่ควรตั้งข้อสังเกตก็คือผมเจออาการแบบส้นมันขยับนิดนึงโดยเฉพาะตอนที่วิ่งช้าๆนะครับหรือวิ่งเร็วเราอาจจะมันก็อาจจะขยับด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้สึกเพราะว่าเรายกเท้าเร็วไงคือต้องบอกก่อนเลยว่าผมอะล็อกข้อเท้าแบบ ร้อย runner loop นะครับร้อย runner loop แล้วก็ล็อกข้อเท้าแบบแน่นแหละแน่นชนิดที่ว่าแบบหลังเท้าอึดอัดแล้วอะแต่ว่าเวลาเดินเดินไม่เท่าไหร่เวลา วิ่งช้าๆ jog ๆเนี่ยรู้สึกว่า fitting หรือว่าการล็อกข้อเท้าเนี่ยมันไม่ได้ทำได้ดีมากนะครับมันมีการขยับขยับเหมือนข้อเท้ามันจะเท้ามันจะยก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 ขยับนิดนึงนะครับวิ่งเร็วก็ไม่รู้สึกนะครับแต่ว่าถ้าวิ่งช้าๆช้าๆเนี่ยต้องคือแบบ pace 5 pace 6เนี่ยยังเขาเรียกว่า pace 5ไม่รู้สึก pace 7 pace 8อย่างเงี้ย pace 7หรือว่า pace 6ครึ่งเนี่ยผมว่ายังรู้สึกอยู่เลยวิ่ง pace 6 pace 6ครึ่งสำหรับผมเนี่ยที่บอกว่าพอดีอ่ะคือพอดีตรงนี้แต่ว่าส้นมันดันยกงงไหมย้อนแย้งไหม เพราะฉะนั้นคือ มันจะรู้สึกว่าขยับนิดนึงก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นแต่ว่ามันไม่ได้ล็อกดีจนแบบรู้สึกมั่นใจมากมายนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปที่ควรตั้งข้อสังเกตอาจจะเป็นเรื่องราคาครับก่อนหน้าเนี่ยตัว next percent next percent ก่อนหน้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ 7,800 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ next percent 3 แต่มาเป็น next percent 4เนี่ยราคาซัดไป 8,500 นะครับเพราะฉะนั้น ราคา 8,500 เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มแบบ high end ละกลุ่มที่สามารถซื้อรองเท้าวิ่งแบบ super shoe ได้หลากหลายยี่ห้อเลยคือเราซื้อผ่านแอป Nike คู่นี้ผ่านตัว IM 247 โดยตรงนะครับในช็อปหรือว่าในแอป Nike เนี่ยไม่ลดราคาอยู่แล้ว 8,500 เน้นๆนะครับเทียบราคาเนี่ยมันเทียบกับอย่าง ต่อให้เป็น Adios Pro 4 ที่เป็นตัวชูโรงเลยเนี่ยก็ยังแพงกว่า Adios Pro 4 ด้วย 500 นะครับหรือเทียบกับรองเท้าอื่นๆที่ 8,900 9,000 อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีส่วนลดลงมาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นราคามันจะค่อนข้างสูงไปนิดนึงถ้าราคามัน 7990 อะไรเงี้ยผมว่า ก็ยังพอได้เนาะแต่พอ 8,500 ราคามันก็ สยองนิดนึงเมื่อเทียบกับ คุณภาพแล้วผมว่ามันอาจจะแพงไปนิดนึงเนาะแพงไปนิดนึงแต่ว่า ก็แล้วแต่นะกระเป๋าเงินคุณกระเป๋าเงินผมก็ถ้าชอบก็จัดไปก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับ สรุปส่งท้ายคลิปครับรองเท้าคู่นี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ชอบความมันความสับคนที่เน้นเรื่องรอบขาเน้นเรื่องสับขาเร็วๆนะครับเน้นรองเท้าที่อัดความเร็วได้หลากหลายเป็นคู่หนึ่งที่วิ่งได้หลากหลายนะครับวิ่งในคอร์ตสั้นๆมันๆหรือว่าวิ่ง 5K 10K ทำความเร็วเนี่ยผมว่าทำได้ดีเพราะว่ามันน้ำหนักเบาแล้วก็ตอบสนองได้ดีนะครับ transition ดี transition ดีลืมบอกนะครับมันส่งเท้าได้ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้น ตอบโจทย์ในเรื่องของการวิ่งระยะสั้นได้ดีมากๆนะครับ วิ่งยาวได้ไหมนะครับคู่นี้มีขึ้นโพเดียมมาราธอนรายการอะไรวะ ผมจำไม่ได้เดือนที่แล้วโทษทีนะครับมีขึ้นโพเดียมมาราธอนแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าไม่มีปัญหาวิ่งยาวก็ได้แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าวิ่ง half กำลังเหมาะวิ่ง half ในย่านความเร็ว pace 7 pace 6อย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่ง pace 5ผมว่าคู่นี้วิ่งได้นะครับวิ่ง half ได้แบบดีเพราะว่าอะไรในเกมยาวๆของ half มาราธอนเนี่ยรองเท้าน้ำหนักเบาก็ช่วยได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นรองเท้าที่ range ในการวิ่งกว้างนะครับสำหรับคนที่ทำความเร็วนะครับมือใหม่เหมาะไหม มือใหม่ผมว่าถ้าชอบ ดีไซน์ผมว่าก็ดีดีตรงไหนดีตรงเรื่องน้ำหนักเบาครับมือใหม่แล้วน้ำหนักเบาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้เรื่องความมั่นคงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้มันก็เลยตอบโจทย์ถามว่ามือใหม่ที่ต้องการ super shoe เนี่ยเป็นคู่แรกผมว่าก็พอได้นะครับแต่ แนะนำว่าถ้าเป็น fanboy Nike อย่างเงี้ยก็โอเคนะแต่ถ้าเทียบแล้วเนี่ย มันมีรองเท้า super shoe ที่วิ่งสบายใส่สบายกว่าอย่างเช่น Adidas Adios Pro 4 หรือว่า New Balance SC Elite Version 4 นะครับผมว่าก็วิ่งได้สบายวิ่งได้ง่ายกว่านี้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นบทสรุปของ Nike Vaporfly Next Percent 4 ซึ่งผมบอกเลยว่า มันเป็นรองเท้าที่แหวกกระแสในยุคนี้นะครับที่เน้นไปความหนาความนุ่มความเด้งกันทั้งหมดแล้วนะครับแต่คู่นี้มาในเรื่องความ บาง ความแน่นความสับความมันความสนุกเพราะนั้นก็ตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบความมันๆอ่ะใครที่อยากได้รองเท้าเอาไปซิ่งระยะสั้นๆเนี่ยผมเชียร์คู่นี้นะครับเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ผมยกให้เป็นรองเท้า super shoe คิดว่านะหนึ่งในรองเท้า super shoe ที่ดีที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้เพราะว่ามันไม่เหมือนกับความรู้สึกรองเท้า super shoe คู่อื่นเลยนั่นเองกับเจ้า Nike Vaporfly Next Percent 4 นั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่อาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ